ก็มี FC ทางบ้านบอกให้ช่วยสอนวิธีการมัดเชือกบันไดลิงให้หน่อย วิธีการทำก็ง่ายๆ เป็นอย่างไรไปรับชมกันครับ ให้เรานำเชือกขึ้นมา ทำการพับขึ้นไปข้างบน โดยฝั่งที่เราพับจะอยู่ทางขวามือ เราก็จะเห็นว่าจะมีการพับเชือกอยู่2จุด ให้เราจับเชือกที่เราพับฝั่งทางขวามาวางที่ฝั่งทางซ้าย จะสังเกตได้ว่าจะมีห่วงอยู่2ห่วง ให้นำเชือกด้านล่างเข้าไปยังกึ่งกลางระหว่างห่วง และทำการพับห่วง2ห่วงให้เข้าหากัน และให้นำไม้ขั้นบันไดสอดเข้าไปยังกลางรูบ่วงได้เลยครับ ทำการดึงจัดปรับแต่งเชือก จะสังเกตได้ว่าเชือกจะมีลักษณะเหมือนกากบาท เมื่อเรามัดถูกต้องแล้ว เราก็สามารถมัดต่อขั้นบันไดไปเรื่อยๆได้เลยครับ ส่วนบันไดถ้าเราอยากใช้บันไดที่ยาว เราควรปล่อยเชือกให้ยาวๆเพื่อจะทำบันไดให้หลายขั้นนั่นเองครับ วิธีการมัดแบบนี้เป็นวิธีการมัดที่แข็งแรง และบันไดของเราจะไม่เลื่อนหลุดแน่นอน ส่วนระยะห่างของขั้นบันไดก็แล้วแต่ตามใจชอบของแต่ละท่านได้เลยครับ เมื่อเราทำรอบนึงแล้วเราก็จะคล่องทำได้อย่างรวดเร็วเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิธีการมัดเชือกขั้นบันได สำหรับท่านใดอยากเรียนรู้วิธีการมัดเชือกแบบไหน ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามทักทายกับไร่ดวงดาวได้เลย หากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ